เด็กชายวัย 12 ต้องผ่าไส้ติ่ง แต่หมอผ่าคนไข้พิเศษก่อน สุดท้ายไส้ติ่งแตกเสียชีวิต นายสมบูรณ์ เล่าเหตุการณ์ว่า เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องต้นน้ำมีอาการปวดท้องตลอดเวลา ตนจึงพาลูกไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ เมื่อหมอตรวจดูอาการ พบว่าเป็นไส้ติ่ง จึงส่งตัวลูกชายไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลใหญ่ในจังหวัด โดยเมื่อเวลาเที่ยงคืน เจ้าหน้าที่เวรเปลได้เข็นลูกชายเข้าไปในห้องผ่าตัด โดยที่ตนเองนั่งรออยู่ด้านนอก เวรเปลคนดังกล่าวได้เข็นลูกชายออกมา ตนเองก็แปลกใจ จึงเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่เวรเปลได้รับคำตอบว่าหมอมีคนไข้พิเศษ2คน โดยจะผ่าตัดให้คนไข้พิเศษก่อน และได้นำลูกชายกลับมารอ จนต่อมาคืนวันที่ 31 พฤษภาคม น้องได้เสียชีวิต โดยหมอระบุว่าไส้ติ่งแตกและติดเชื้อ ทำให้ตนคาใจว่าลูกชายส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลดังกล่าวถึง 2 วัน หมอกลับไม่เร่งผ่าตัดให้ จนทำให้น้องต้นน้ำเสียชีวิตลง ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบจากโรงพยาบาล